สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา แนะนำวิธีการเพาะเมล็ดนะคะเพาะเมล็ดบอนสีอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระถาง8นิ้วมีถุงร้อนนะคะใช้ไซส์14 คูณ 22นะคะมีเชือกฟางมีป๊อกกี้แล้วก็มีเมล็ด ที่เราเตรียมเอาไว้ มีพีทมอสตัววัสดุปลูกเราจะใช้เป็นพีทมอสนะคะ ขั้นตอนก็คืออันดับแรกเราก็จะนำพีทมอสมาใส่ไว้ในกระถางอย่างนี้นะคะใส่โดยที่เราไม่ต้องอัดนะคะไม่ต้องอัดแน่น แล้วเราก็เอาน้องมาใส่ไว้ในกระบะน้ำ กดลงไปนะคะค่อยๆกด ให้น้ำเนี่ยเขาซึมผ่านเข้าไปข้างใต้กระถางตั้งไว้สักพักหนึ่งประมาณไม่เกิน5นาทีอะค่ะน้ำก็จะ ดูดขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะคะหน้ากระถางจะแฉะแฉะอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็สามารถนำเมล็ดที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยโรยได้เลยค่ะ โรยห่างๆโรยห่างๆ เพื่อที่เวลาน้องงอกเนี่ยเราจะได้ สามารถดึง ต้นออกมาได้ง่ายๆนะคะ พอเราโรยประมาณนี้นะคะ โรยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำถุงพลาสติกที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ย มา ใส่น้อง ค่ะยกขึ้นมาได้เลยนะคะ ยกเสร็จเนี่ยเราก็จะใช้ป๊อกกี้เนี่ยฉีดเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับน้อง แล้วเราก็ เอาน้ำ ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยเราก็จะ ผูกถุง ผูกให้แน่นเลยนะคะ ตั้งเอาไว้นะคะหลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งเอาไว้ในที่ร่มนะคะไม่ต้องให้น้องโดนแดดสักประมาณ1อาทิตย์น้องก็จะเริ่มงอก พองอกออกมาแล้วเนี่ยเราถึงจะเอาน้องเนี่ยไปอยู่ใต้สแลนที่มีแสงนะคะหลังจากที่เราปลูกอย่างนี้นะคะหลังจากวันนี้ไปเนี่ยอีกประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมีไอน้ำเกาะอยู่ ในถุงเนี่ยนะคะ เราก็เอาน้องไปตั้งไว้ในที่ร่ม พอตั้งเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นนะคะประมาณ2อาทิตย์เนี่ยก็จะสามารถ เอาน้องออกไปนอก ข้างนอกเพื่อที่จะให้รับแสงนะคะ โอเคค่ะวิธีการเพาะปลูกก็จะมีแค่นี้นะคะ